ตอนที่เจ็ดได้พบหน้า หลินเจียอินลงจากเบาะหลังและยืนนิ่งมือทั้งสองข้างจับมุมเสื้อผ้าไว้แน่นด้วยใบหน้าแดงก่ำก่อนหน้านี้เจียงเสี่ยวไปบอกเธอเรื่องบังคับยืมจักรยานคนอื่นมาแล้วพอมาถูกขวางแบบนี้เธอจึงไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรเพียงแต่เธอแค่ละอายใจ คนสวยผมขอโทษผมรีบร้อนไล่ตามภรรยาของผมให้ทันถึงได้ยืมจักรยานของคุณมาโดยที่คุณยังไม่ทันได้อนุญาตผมขอโทษจริงๆเจียงเสี่ยวไปพูดอย่างใจเย็นเขายืนนิ่งโค้งคำนับเธอตามแนวเก้าสิบ องศา หลินเจียอินมองด้วยความทึ่งตลอดสองปีมานี้เธอเคยแต่เห็นเจียงเสี่ยวไปทำตัวอันธพาลไม่เคยเห็นเขาพูดจาสุภาพกับใครมาก่อนยิ่งไม่ต้องพูดถึงการขอโทษและโค้งคำนับต่อหน้าคนอื่นเลย จางช่วยฮวาเองก็ไปไม่เป็นเพราะท่าทีของเจียงเสี่ยวไปเช่นกัน หลังจากที่จักรยานถูกแย่งไปทุกคนแนะนำให้เธอไปแจ้งตำรวจเธอไปถึงที่สถานีตำรวจแล้วแต่เธอลังเลอยู่นานที่หน้าประตูทางเข้าสถานีสุดท้ายเธอก็ไม่ได้เข้าไป แต่ที่เธอรับรู้เรื่องราวต่างๆของเจียงเสี่ยวไปมาทุกคนต่างบอกว่าเจียงเสี่ยวไปเป็นอันธพาลชอบดื่มเหล้าติดพนันชอบทะเลาะวิวาทแถมยังทำร้ายร่างกายภรรยาด้วย เธอเกือบเดินเข้าไปในสถานีตำรวจอยู่หลายครั้งแต่ทุกครั้งที่นึกถึงสีหน้าร้อนใจของเจียงเสี่ยวไปตอนที่เขามาแย่งจักรยานของเธอไป สุดท้ายเธอก็ฝืนทนบอกตัวเองให้รอดูก่อนมืดว่าถ้าเขาไม่เอาจักรยานมาคืนเธอถึงตอนนั้นเธอไปแจ้งตำรวจก็ยังไม่สาย หลังจากรออยู่บนถนนราวหนึ่งชั่วโมงกว่าในที่สุดเธอก็เห็นเจียงเสี่ยวไปปั่นจักรยานกลับมาแถมยังเอาหญิงสาวหน้าตาดีคนหนึ่งซ้อนจักรยานมาด้วยจางช่วยฮวาถอนหายใจอย่างโล่งอกแต่ก็อดรู้สึกโมโหไม่ได้ น่าเสียดายที่ฉันนึกว่าคุณจะมีเรื่องด่วนอะไรที่แท้ก็แย่งจักรยานของฉันไปจีบสาวมานี่เอง ยิ่งคิดก็ยิ่งโมโหสุดท้ายเธอจึงอดทนไม่ไหวต้องวิ่งออกมาตะโกนเรียกชื่อเขาแล้วขวางทางรถเอาไว้ เพียงแต่เธอคิดไม่ถึงเลยว่าพฤติกรรมของอันธพาลในสายตาของชาวบ้านจะแตกต่างไปจากที่เธอได้ยินมาอย่างสิ้นเชิง เห็นได้ชัดว่าผู้ชายคนนี้เห็นอกเห็นใจและรักภรรยาของเขามาก แถมเขาเองก็ขอโทษเธอด้วยท่าทีที่จริงใจ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือฟังจากคำอธิบายของเขาเขาไม่ได้แย่งจักรยานของเธอไปจีบสาวแต่เพื่อไล่ตามภรรยาของเขาให้ทันต่างหาก อีกอย่างดูจากสีหน้าของพวกเขาทั้งสองน่าจะทะเลาะกันจากนั้นภรรยาของเขาก็อาจจะออกไปจากบ้านเจียงเสี่ยวไปคงร้อนใจที่จะตามภรรยาไปให้ทันจากนั้นเขาก็ง้อเธอกลับมาได้สำเร็จ อืมอย่างน้อยผู้ชายที่ง้อภรรยาเป็นก็ถือว่ามีนิสัยที่ใช้ได้ จางช่วยฮวาคิดแบบนี้เดิมทีเธอตั้งใจจะด่าสั่งสอนเจียงเสี่ยวไปสักสองสามประโยค แต่ตอนนี้เธอหมดอารมณ์แล้ว ช่างเถอะขี้เกียจเอาความเขาแล้ว เธอโบกมือปัดพลางพูดว่าครั้งนี้ช่างเถอะรีบคืนรถจักรยานมาให้ฉันได้แล้วไอ้คนพาล เจียงเสี่ยวไปผงะเดิมที่เขาคิดว่ามันต้องเป็นปัญหาแน่นอนแต่คิดไม่ถึงเลยว่าเธอจะไม่เอาความเขาง่ายๆแบบนี้เลยตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกซาบซึ้งใจต่อหญิงสาวหน้าตาดีคนนี้แล้ว คนสวยก่อนหน้านี้ผมปั่นจักรยานเร็วไปหน่อยเลยทำยางหน้าแตก อะไรนะ เจียงเสี่ยวไปยังพูดไม่ทันจบจางช่วยฮวาก็ร้องอุทานออกมาก่อนที่หญิงสาวจะรีบวิ่งเข้าไปดู แต่ยางรถถูกปะมาแล้วทำให้มองไม่เห็นร่องรอยอะไรจากภายนอก ทว่าในใจของจางช่วยฮวากลับรู้สึกแย่มากเพราะมันคือจักรยานคันใหม่ของเธอเธอปั่นมันอย่างระมัดระวังเพราะกลัวไปชนกับอะไรเข้าคิดไม่ถึงเลยว่ายางจะแตกแล้ว อีกประมาณ สองถึงสาม วันผมจะเอายางเส้นใหม่มาชดใช้ให้นะ เจียงเสี่ยวไปเห็นว่าจางช่วยฮวาเศร้าใจจนจะร้องไห้เต็มทีเขาจึงรีบพูด ใครอยากได้ยางเส้นใหม่ของคุณ จางช่วยฮวาทั้งโมโหทั้งเสียใจในเมื่อคุณไปยางมาให้ฉันแล้วงั้นก็ช่วยไม่ต้องบอกฉันได้หรือเปล่าคุณไม่บอกฉันก็ไม่รู้แล้ว นี่มันตันกะอะไรเนี่ย ต่อให้เจียงเสี่ยวไปเป็นคนที่มีชีวิตมาสองชาติแต่เขาก็ยังไม่เข้าใจตันกะนี้อยู่ดี ผมทำยางคุณเสียหายจะไม่ให้ผมบอกเพราะคุณไม่เห็นไม่ได้นะเจียงเสี่ยวไปพูดอย่างซื่อตรง ฉันไม่อยากเห็น แล้วก็ไม่อยากรู้ด้วย จางช่วยฮวากระทืบเท้าด้วยความโมโหเธอบ่นพึมพำอยู่สองสามคำแล้วจูงจักรยานออกไปด้วยใจที่เจ็บปวดโดยไม่สนใจเจียงเสี่ยวไปอีก นี่มันอะไรกัน เจียงเสี่ยวไปเกาหัวเขาหันไปมองหลินเจียอินก็เห็นว่าเธอกำลังโมโหอยู่เช่นกันดวงตาคู่งามของเธอกำลังมองค้อนเขา เอาแล้วไงดูท่าว่าปัญหาใหม่กำลังจะมาแล้วใช่ไหม เจียงเสี่ยวไปตื่นตัวเขารีบหันไปพะเนาพนอหลินเจียอินไม่กล้าแม้แต่จะเรียกเธอว่าที่รักเขาพูดเพียงแค่เรากลับบ้านกันเถอะ ระหว่างทางพอชาวบ้านที่ซ่อมถนนอยู่เห็นเจียงเสี่ยวไปและหลินเจียอินกลับมาพร้อมกันทุกคนต่างตกตะลึงเบิกตากว้างอย่างเหลือเชื่อ มีหลายคนที่ทักทายหลินเจียอินแต่ไม่มีใครสนใจเจียงเสี่ยวไปเลยสักคน ทั้งสองเดินไปถึงบริเวณสันเขาในเจียงวานหลินเจียอินจึงพูดขึ้นว่าฉันจะไปรับชานชาน ในตอนเช้าก่อนออกเดินทางเธอได้พาชานชานไปฝากให้ปู่ดูแลตอนนี้ยังไม่ถึงช่วงพักเที่ยงพวกเขาน่าจะยังทำงานอยู่ในแปลงนาอยู่ ผมไปด้วย เขาไม่ได้เจอลูกสาวมายี่สิบกว่าปีแล้วเจียงเสี่ยวไปอยากพบหน้าชานชานเร็วๆเช่นกันเขาจึงขอไปด้วย หลินเจียอินไม่ได้พูดอะไรเธอเดินบนทางเล็กๆบนสันเขาไปยังอีกทิศหนึ่ง เดือนมกราคมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง แต่ละครัวเรือนจะได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินบนภูเขาในอดีตเจียงเสี่ยวไปไม่เคยไปทำไร่ทำนามาก่อนเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแปลงนาที่ครอบครัวของเขาได้รับจัดสรรมาอยู่ตรงไหนยิ่งไม่ต้องพูดถึงแปลงนาของครอบครัวเจียงไห่หยางผู้เป็นพ่อเลย บริเวณนี้เป็นพื้นที่ทุ่งนาขนาดใหญ่มีเส้นทางหินคดเคี้ยวตัดผ่านหลังจากเดินตรงไปประมาณหนึ่งลี้ครึ่งทั้งสองก็มาถึงแปลงนาของเจียงไห่หยาง ในแปลงนามีผู้ใหญ่สี่คนกำลังง่วนอยู่กับงานส่วนริมแปลงมีเด็กน้อยสองคนที่อายุไล่เลี่ยกันกำลังเล่นด้วยกันอยู่ ผู้ใหญ่ทั้งสี่คนนั้นคือเจียงไห่หยางผู้เป็นพ่อของเจียงเสี่ยวไปหวังซื่อจวีผู้เป็นแม่น้องสามเจียงเสี่ยวเฟิงและภรรยาของน้องชายหลัวเจาตี้ ส่วนเด็กน้อยทั้งสองคนนั้นคนหนึ่งคือเจียงถิงลูกสาวของเจียงเสี่ยวเฟิง ส่วนอีกคนก็คือเจียงชาน หมาม้า เจียงชานที่กำลังเล่นอยู่เห็นหลินเจียอินพอดีหนูน้อยตะโกนเรียกแม่ด้วยเสียงนุ่มนิ่มเธอลุกขึ้นจากพื้นแล้ววิ่งกางแขนเข้ามาหาผู้เป็นแม่ ช้าหน่อย เมื่อหลินเจียอินเห็นชานชานแล้วในที่สุดใบหน้าปั้นบึ้งของเธอก็มีรอยยิ้มปรากฏขึ้นมาเสียทีหญิงสาวก้าวเท้าไปหาลูกสาวพลางพูดกำชับอย่างเป็นห่วงเป็นใยจากนั้นก็โน้มตัวลงไปอุ้มลูกสาว มาม่าวันนี้หนูเป็นเด็กดีนะ ร่างผอมของหนูน้อยเจียงชานโผชาโนภาคหมักหนาดผู้เป็นแม่ใบหน้าเล็กของหนูน้อยถูไถไปกับใบหน้าของผู้เป็นแม่น้ำเสียงที่นุ่มนิ่มดูออดอ้อนของเธอทำให้เธอดูน่ารักขึ้นไปอีก นี่คือชานชานลูกสาวของฉัน เจ้าเกี้ยวน้อยน่ารักน่าเอ็นดูใบหน้าเล็กขาวอมสีชมพูราวกับหยกแกะสลักดวงตากลมโตสีดำขลับอยู่ภายใต้ขนตายาวเป็นแพรเธอเหมือนกับแม่ของเธอทุกประการ ชานชาน เจียงเสี่ยวไปที่ยืนอยู่ด้านหลังรู้สึกโหยหาช่วงเวลานี้เหลือเกินเขาร้องเรียกลูกสาวอย่างอดไม่ได้ อื้ม เมื่อได้ยินคนเรียกชื่อตัวเองหนูน้อยเจียงชานขานรับแล้วถึงได้ยื่นคอไปดูตามที่มาของเสียง ก่อนหน้านี้ในสายตาของเธอมีแต่มาม่าหนูน้อยจึงไม่ได้สังเกตว่ามีอีกคนยืนอยู่ด้านหลังมาม่าของเธอ ป่าป๋า เมื่อเจียงชานน้อยเห็นเจียงเสียงเสี่ยวเสี่ยวเสี่ยวความสุขบนใบหน้าของเธอหายไปราวกับเกล็ดหิมะภายใต้แสงแดดที่แผดเผาเธอร้องเรียกเขาอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวแล้วรีบหดคอหลบหนูน้อยฝังศีรษะเล็กๆไว้ในอ้อมแขนของผู้เป็นแม่ไม่กล้าโผล่หัวออกมา เจียงเสี่ยวไปอึ้งจนทำตัวไม่ถูก ได้ยินลูกสาวเรียกเขาว่าป่าป้าด้วยเสียงที่ลากยาวแบบนั้นน้ำตาแห่งความสุขไหลรินออกมาจากหางตาของเขาแต่เมื่อเห็นท่าทางหวาดกลัวที่ลูกมีต่อเขาในใจของจางเสี่ยวไปรู้สึกคล้ายกับมีมีดแทงเข้ากลางใจซ้ำ ฮ่าฮ่า เขารู้ดีว่าทำไมลูกถึงดุกลัวเขาหนาขนาดนั้นเป็นเพราะบาปก่อนหน้านี้ของเขาซึ่งทิ้งเงามืดในใจไว้ให้เธอ เขามองลูกสาวที่หลบอยู่ในอ้อมกอดของผู้เป็นแม่ด้วยแววตาเปี่ยมรักชายหนุ่มแทบอยากจะดึงลูกเข้ามากอดแนะบอกเสียตอนนี้และมอบความรักให้เธออย่างเต็มเปี่ยมให้ใบหน้าเล็กๆของเธอแนบอยู่ตรงหน้าอกเขาแล้วฟังเสียงหัวใจของผู้เป็นพ่ออย่างเขา ชาตินี้ให้พ่อได้รักและทนุถนอมลูกเถิดนะ แต่เขาไม่กล้าเพราะเขากลัวว่าความบ้าบิ่นของเขาจะทำให้ลูกสาวตกใจอีกและเขาอาจสูญเสียมากกว่าได้รับ คงต้องค่อยเป็นค่อยไปแล้ว หลังจากเช็ดน้ำตาที่เอ่อล้นเขาได้เงยหน้ามองไปยังทั้งสี่คนที่อยู่ในแปลงนา พ่อ แม่ เสี่ยวเฟิง